ครับ ชื่อดร.วโรดม คำเหมือนชัยนะครับ เป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของบริษัท ชื่อว่า AltoTech Global ครับ บริษัท AltoTech Global นะครับ ก็พัฒนาพวกซอฟต์แวร์นะครับ ด้าน AI แล้วก็ IoT นะครับสำหรับการบริหารจัดการการใช้พลังงานในอาคารนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับ พวกงานระบบต่างๆ ที่เป็นระบบปรับอากาศ พวกโซลาร์เซลล์นะครับ พวกที่เป็น EV charger แบตเตอรี่นะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ในงานระบบประกอบอาคารนะครับ เราก็ทำเป็นซอฟต์แวร์ หรือว่าชื่อเรียกย่อๆว่าเป็น Building Automation and Control System Building Automation and Control System นะครับ ก็ในตึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารสำนักงานนะครับ โรงแรม นะครับ หรือว่าพวกที่เป็นห้างร้านต่างๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันมีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็น IoT อย่างเราพูดถึงพวกระบบปรับอากาศ chiller นะครับ VRV พวกที่เป็นเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย เราต้องมีระบบบริหารจัดการนะครับ แน่นอนว่าโอเค ถ้าเป็นบ้านของเราเนี่ย เราจะเดินไปปิดไฟปิดแอร์ได้ นะครับ แต่ว่าในอาคารขนาดใหญ่เนี่ยมันมีแอร์เป็นพันๆตัวเลย มันมีlighting เป็นหลายพันหรือหลายหมื่นดวงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้คนเนี่ยเดินไปเปิดหรือปิดเนี่ยคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ของการประหยัดพลังงานนะครับ เรื่อง sustainability เรื่อง carbon footprint เนี่ย การที่มีพวก building automation and control system นะครับช่วยในการลดการใช้พลังงานนะครับทำเรื่องของ energy optimization นะครับมีพวก AI ต่างๆเนี่ยเข้ามาในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนะครับทำให้เราบริหารจัดการเราเรียกมันว่าทรัพยากรอาคารเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อไปเนี่ยโลกเนี่ยจะต้องทุกอย่างจะต้องเป็นซอฟต์แวร์ใช่ไหมมันอาจจะมีคำหนึ่งเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเรียกว่า software eating the world ใช่ไหมทุกอย่างจะถูกควบคุมโดยซอฟต์แวร์หมดนะครับ ตอนนี้ก็เป็น IoT eating the world ใช่ไหม AI eating the world แล้วรวมกันก็เป็น AIoT eating the world ใช่ไหมความน่าสนใจก็คือว่าผมจบไฟฟ้ามาก็ไปต่อโทเกี่ยวกับด้านพลังงานใช่ไหมแล้วก็ไปต่อเอกด้านคอมพิวเตอร์นะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเฮ้ยโอเค ไฟฟ้าเครื่องกลและก็คอมพิวเตอร์เนี่ย มันคือทุกอย่างที่อยู่รอบๆเราใช่ไหมอาคารเองรถยนต์ใช่ไหมแบตเตอรี่ สิ่งสำคัญที่สุดใช่ไหมเราใช้งานฮาร์ดแวร์แต่เรา interface กับมันด้วยซอฟต์แวร์ เรามีรถยนต์ไฟฟ้าเราขับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยซอฟต์แวร์ นะเพราะเนี่ยซอฟต์แวร์ที่บริหารจัดการอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะครับมันเหมือนว่าเฮ้ยโอเค ในส่วนตัวผมถ้าเราสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมมัน ให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเมื่อก่อนมาอาจจะ control บ้านเรา ต่อไปอาจจะ control อาคาร control โรงแรมที่เราไปพัก แล้วก็พอรวมกันปุ๊บอาจจะ control เมืองใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่มันสามารถที่จะควบคุม control ทรัพยากรต่างๆ ให้เราใช้อย่างมีประสิทธิภาพของประเทศได้อะไรเงี้ยก็อยากจะดันภาพนี้ให้เป็นจริงให้ได้อะไรเงี้ย จุดสูงสุดที่เราจะทำเราก็คงคิดว่าเฮ้ยเราต้องการเป็นบริษัทที่มี Impact ในการที่จะช่วยลดจาก 100%เนี่ยเรา เราทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อย่างเป้าของ AltoTech ก็อาจจะแบบ โอเค เราอาจจะไม่ตั้งเป้าไว้เยอะ แต่ตั้งเป้าประมาณ 1% ของ Southeast Asia แค่นี้เราก็สร้าง Impact ไปได้เยอะมากๆละอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา achieve 1% impact ได้ เราสามารถที่จะเอาซอฟต์แวร์เราไป run อยู่ในหลาย ๆ อาคารได้ ให้มันเกิดมีประสิทธิภาพใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องให้คนไปเปิดไปปิดไปปรับใช่ไหมฮะ แล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนบอกว่าเออช่วยกันนะอะไรเงี้ย เราก็ใช้ซอฟต์แวร์มาแทน เพราะคนทุกคนเนี่ยเขามีสิ่งที่เขาต้องทำ เขามี creativity ที่เขาต้องคิด เพราะเนี่ยการให้คน มาทำในสิ่งที่บอกว่าเอ้ยแบบต้องเฝ้าอุปกรณ์ เฝ้าเครื่องจักรใช่ไหมฮะมันอาจจะไม่ใช่อนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือถ้าเรา hit target ได้ 1% carbon reduction Southeast Asia เออเราคิดว่า whatever ที่เราทำเนี่ยสร้าง impact ได้ ครับมันก็เป็นความสำเร็จในด้านของ business แล้วก็ใน passion ของทีมที่จะ drive สิ่งนี้ให้เกิด บริษัทก็ตอนนี้เรามีพนักงานรวมถึงน้องฝึกงานนะครับประมาณ 30 คน มีทีมนะครับ มีทีม AI มีทีม Software Development มีทีมMarketing นะครับ มีทีมบัญชี มี HR นะครับ แล้วก็มีทีมด้านวิศวกรรม เราคิดว่าบริษัทเราก็ถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทไซส์ที่ทำเรื่องของซอฟต์แวร์ด้าน Building Automation ที่สเกลหรือว่าขายไปทั่วโลกเนี่ย เราก็ไซส์ไม่ได้เล็กกว่าเขา หลาย ๆ บริษัทต่างชาติเนี่ย อย่างเราไปที่อังกฤษอะไรเงี้ยก็บริษัทมี 20 กว่าคนแต่ขายซอฟต์แวร์ทั่วโลกเลย ตอนนี้Alto มี 30 คนเยอะกว่าเขาด้วยซ้ำเราก็คิดว่าเออเราอยู่ใน sizing ของเราก็เหมาะสมอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็คงต้องการสร้าง Impact มากกว่านี้ก็คงสเกลเพิ่มอะไรเงี้ยปีนี้ก็คิดว่าจะมีประมาณ 40 คน 40-50 คน ครับแผนการ Scale Up ปีหน้าก็จริงแล้วอันนี้ต้องขอบคุณผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้ลงทุนของเราใช่ไหมเราก็จะมีทางบ้านปู Next กับInnoPower ที่ลงทุนในรอบ Pre Series A เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เราลุยตลาดในประเทศ ปีหน้าเราคงไปเปิดตลาดต่างประเทศนะครับเราอยากเป็นบริษัทไทยที่เอ้ยโอเค เราไปลุย Southeast Asia ได้นะครับเราอาจจะไปอินโดไปเวียดนามนะครับหรือไปประเทศอื่น ๆ ที่มี potential นะครับก็จะเป็น international expansion นะครับซึ่งตอนนี้เมื่อตอบคำถามก่อนหน้านี้ บริษัท AltoTech เนี่ยจริง ๆ แล้วเรามี 30 คนก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็มีพนักงานต่างชาติด้วย นะครับเรามีพนักงานจากพม่านะครับจากรัสเซียนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีพนักงานที่เป็นคนบราซิลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรียกว่า multi culture นะครับ company นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า ปีหน้าเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ scale นะครับแล้วก็ recruit ทำให้เป็นเรียกว่าเป็น mix culture นะครับเราคิดว่าการโตทีมแบบนี้มันทำให้เรามีความสามารถนะครับมีเรียกว่ามีความหลากหลาย ความหลากหลายของความคิดความหลากหลายของผู้คนนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสเกลไปต่างประเทศได้ จริงๆ แล้วจุดเด่นน่าจะเป็น Facility ของเรา นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีตัดต่อให้ดูว่า Facility เรามีอะไรบ้าง แล้วตั้งแต่ออฟฟิศเลยใช่ไหมเรามีออฟฟิศแบบ 3 ชั้น นะครับ เรามีโซนที่เป็น co-working space มีจุดที่เป็นเตียงนอนนะครับ มีสไลเดอร์ เรามีห้อง Academy ด้วย คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแน่นอนพนักงานทุกคนเขายุ่งกับการทำงาน เรามีห้อง Academy ที่สอนพวก IoT AI สอนความรู้ต่างๆ ให้พนักงานนะครับ รวมถึงคนนอกด้วยทุกวันเสาร์ถ้าเป็นคนนอกต้องจ่ายเงินเรียนนะฮะแต่พนักงานเราเรียนฟรี นะครับคอร์สเนี่ยก็เราใช้อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมูลค่าเป็นล้านเลย เราใช้ทั้ง cloud ใช้ทั้งมี robot นะครับ มีอุปกรณ์พวก Networking IoT นะครับ แต่ละตัวเนี่ยคือแพงมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเอง เรามี Facility ให้ อย่างออฟฟิศชั้น 10 ของเราคือสูงสุดของตึกละนะครับ เพดานสูงนะครับ ทุกคนเข้าไปเนี่ยคือเอ้ยโล่งนะครับ จอของเรานะครับ เวลา brainstorming กัน หลาย ๆ ที่ก็จะเขียนกระดาษใช่ไหมฮะ แล้วก็ post it ใช่ไหมแล้วก็แปะแปะแปะใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันก็ได้นะ แต่เราเป็นบริษัทที่ลดคาร์บอน เราก็เลยมีจอ ที่เป็นจอเขียนได้ นะครับ เราลงทุนหลายแสนเหมือนกัน จอเขียนได้นะครับ Samsung Flip อะไรเงี้ย จอขนาดใหญ่ ก็พนักงานก็สามารถใช้จอนั้น brainstorming ได้ นะครับ มีพวก facility ทั่วไปนะครับ บริษัทเรามี relaxing day นะครับ มีกลองไฟฟ้าให้เล่นนะครับ มีกีตาร์ให้เล่นนะครับ มีพวกตอนนี้เพิ่ม facility ใหม่ มีเก้าอี้นวดด้วย นะครับทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยไปนอนนวดได้นะครับ รวมถึง lab IoT มีบาร์กับมี Play 5 ด้วย นะครับ Nintendo ด้วยนะครับ ถ้าพูดนี่น่าจะพูดไม่หมดนะฮะ มี Nerf gun นะครับ เพราะนี่เรียกว่า Facility เนี่ยครบถ้วนนะครับ เพราะพนักงานก็จะ enjoy ในการใช้ Facility อ๋อครับ แล้ว Facility ที่นิยมที่สุดคือโต๊ะสนุกโต๊ะพูล นะครับโต๊ะพูลนี่พนักงานก็เล่นทุกคืนรอบๆที่ทำงานนะครับ ก็จริงๆเราอยู่ในย่านที่ผมคิดว่า street food เนี่ยน่าจะดีที่สุดในประเทศไทยละก็ถนนเส้นนี้ก็บรรทัดทองนะครับ ตอนนี้ก็มีร้านเปิดมากมาย มีร้าน JO มีร้าน หมาล่านะครับ มีร้านชาบูนะครับ คือทั้งเส้นเนี่ยเรียกว่า ผมเนี่ยมาอยู่นี่4 ปีแล้วยังกินไม่หมดเลย คนที่เรามองหาเนี่ยเรามองหาคนที่มี passion นะ passion ที่บอกว่าเฮ้ยโอเค เราทำสิ่งเนี้ยเพื่อโลก เราทำสิ่งที่ประเทศนี้จะต้องไป เราจะทำในสิ่งที่owner ก็ win ด้วย ทุกวันนี้ มองหาหมดว่าเออต่างชาติเข้ามาคนยุโรปคนอเมริกาเข้ามาบอกว่าเฮ้ย ถ้าเขามาเช่าออฟฟิศต้องเช่าออฟฟิศที่เป็น green green office การปล่อยคาร์บอนต่ำเป็นตึกที่smart มานอนโรงแรม โรงแรมก็ต้องปล่อย carbon footprint ต่ำ นะครับต้องเป็นโรงแรมที่ sustain นะครับเพราะเราต้องการคนที่มี passion คนมี skill อาจจะมีเยอะ แต่คนที่มี passion เนี่ยเรามองหาคนที่บอกว่าเฮ้ยนี่คือโจทย์ที่เขาอยากจะทำถึงแม้ว่าเทคนิคเขาจะลึกแค่ไหน เขาต้องศึกษาเรื่องระบบปรับอากาศ ต้องศึกษาเรื่อง chiller เรื่องระบบ VRV VRF ไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็อยากศึกษา อยากศึกษาเรื่อง Engineering อยากศึกษาเรื่อง โซล่านะครับอยากศึกษาเรื่อง Energy Storage อยากศึกษาเรื่อง Sensor IoT Networking คำศัพท์ต่างๆ พวกนี้ครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ อยากศึกษาเรื่อง AI คือมันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าคนที่เปิดใจยอมรับ แล้วอยากจะทำและอยากจะ solve ปัญหาเนี่ย คือคนที่เรามองหา มีประกันกลุ่ม มีประกันสังคมนะครับทำฟันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเรื่องสวัสดิการตรงนี้นะครับ แล้วเรายังมีกลุ่มที่แบบมีพนักงานที่รวมกันไปฟิตเนสนะครับ ก็ตื่นเช้า7:30นะครับ ใครมาไปจอยได้นะครับ7:30ถึง9โมงนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเหมือนมีกลุ่มออกกำลังกายตอนเช้า มีกลุ่มออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ เราจะมีพิธีการรับน้องใหม่ในการวิ่ง 10 กิโลที่สวนลุมนะครับ ใครเข้ามาเนี่ยก็คือ test ก่อนเลยว่าวิ่งไหวไหม10 โล ถ้าอยากเข้ามาฝึกงานนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาทำงานร่วมกับเราเนี่ยนะครับ ก็ส่งอีเมลมาได้นะครับ hr@altotech.ai นะครับ รวมถึงน้องฝึกงานนะครับ จริงเราเปิด Alto Academy มาเนี่ยเราเหมือนโรบินฮูดเราไม่ต้องการเก็บเงินนักเรียนนักศึกษา สนใจสมัครเข้ามาเราคัด เราให้ทุนเรียนฟรี เราให้นักเรียนนักศึกษาเรียนฟรี แต่น้องต้องสอบผ่าน เรามีการคัดเลือกความตั้งใจของน้องด้วย สนใจก็สามารถมาฝึกงานมาเรียนรู้งานกับเราได้ เพราะว่าอีก goal นึงเนี่ยเราก็ต้องการสร้างคนครับสร้างคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของ AI ในเรื่องของ IoT นะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องพวกนี้เขาก็สามารถที่จะมาเหมือนส่งใบสมัครมาได้นะครับในเรื่องพนักงานนะครับนอกจากคุณจะมี hard skill แล้วเนี่ยคุณก็ต้องมี passion ที่แรงกล้าด้วยนะครับเพราะว่าด้วย passion คิดเหมือนกันเนี่ยเจอความยากเจออุปสรรคเจออะไรก็ตามสุดท้ายจะเถียงกันแค่ไหนแล้วก็มาจบกันที่ passion ว่าเรากำลังจะทำสิ่งนี้กันอยู่ใช่ไหมนะครับถ้าเป้าหมายเดียวกันวิธีการต่างกันมันไปด้วยกันได้ ผมคิดว่าถ้าคนที่จะมา AltoTech นะครับผมว่า passion นะครับในสิ่งที่เรากำลังจะทำเพื่อโลกเนี่ยนะครับโลกมี mission นะครับประเทศมี mission นะครับธุรกิจก็มี mission นะครับที่โอเควันหนึ่งเราจะเป็น sustain นะครับถ้าเราทำธุรกิจเพื่อสร้าง sustainability นะครับแสดงว่าธุรกิจก็ sustainability เหมือนกัน รวมถึง personal ของคุณก็จะ sustain เหมือนกัน ถ้าคุณมี passion ที่แรงกล้านะครับอยากจะทำสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก็สามารถทักเรามาได้แล้วก็มาจอยเรานะครับ